อันนี้ผมต้องเกริ่นปัญหาก่อน
อ่า
เวลาคนเขียนงานอยู่บางทีเขียนเขียนไปแรมเต็ม ลืม save
ครับ
อ๋อ
สบายไป
cache หลุด
สบายไป
อ่าแล้วทำงี้ก็คือมีคำถามมาพบบ่อยเลยบอกว่าอยากทราบว่าพวก Auto Recovery มันใช้งานอย่างไรครับ
ครับ
Auto Recovery นะครับ
ครับผม
อ่า
ก่อนก็ตามปัญหาที่พี่เป๊กบอกเมื่อกี้นะครับว่าอยู่ดีใช้งานโปรแกรมหลุดนะครับ หรือว่าอยู่ดีเครื่องดับไปเลย
อือฮึ
อ่าอันนี้นะครับเราต้องเข้ามาเซตใน option ก่อนนะครับ กดเข้ามาที่ option ของ
Backup
Backup and Recovery นะครับ ตัวนี้นะครับ จะมีอยู่สองงานนะครับ เราใช้เป็น Auto Recovery ก็คือการ Auto Save นั่นเองนะครับ การ Auto Save เราก็เลือกเวลาได้
อ๋อครับ
ผมอยาก สิบ นาทีเดี๋ยวนานไปนะครับ เอาสักหนึ่งนาทีแล้วกัน
ครับ
save ทุกๆหนึ่งนาที
นะครับ ครับ save ทุกๆหนึ่งนาที
ไม่ต้องทำอะไรกันเลยนะ
ไม่ต้องทำอะไรเลยครับ save ทุกๆหนึ่งนาที
นะครับอันนี้ อันนี้ผมเดี๋ยวต้องอธิบายเพิ่มเติมนิดนะครับพี่เป๊ก
ครับผม
อ่ามันจะมีอยู่สองอย่างนะครับตัวแรกที่ที่เพื่อนๆถามเข้ามาเนี่ยเป็นตัว recovery recovery มานะครับก็เป็นลักษณะการทำงานที่เวลาเราทำงานเนี่ยนะครับไฟล์ทุกอย่างมันจะทำงานอยู่บนแรม
ครับผม อือฮึ
ต้องต้องอธิบายนิดนึงก่อนเราจะได้เข้าใจความแตกต่างนะครับก็คือไฟล์หรืออะไรก็แล้วแต่ที่เราทำงานเนี่ยจะอยู่บนแรมอยู่นะครับยังไม่ได้อยู่บนฮาร์ดดิสก์เวลาเราทำงานนะครับซึ่งในขณะที่เรากำลังทำงานอยู่เนี่ยกำลังแก้ไขงานทำอะไรก็ไม่รู้บางอย่างอยู่นะครับแล้วบังเอิญโปรแกรมเกิด
ใช่ ใช่
hang เอ่อ hang ขึ้นไป
ครับ
นะครับเกิดหลุดขึ้นมาโปรแกรมหลุดนะครับ
อือฮึ
ครับ
แล้วทีนี้เนี่ยไฟล์ที่เรากำลังทำอยู่บังเอิญยังไม่ทันได้กด save
ครับ
ครับ
ทำไงครับงานมาครับคราวนี้
<laughs> ทำไมครับ
นะฮะ ถ้าไม่ได้ติ๊ก option นี้ครับทำได้อย่างเดียว
ทำใจ
ทำใจนะครับทำใจได้เลยครับคุณไม่สามารถที่จะทำอะไรกับมันได้แน่นอนนะครับแต่ถ้าเราเลือกตัว
<laughs> ใช่ครับ
Auto Recover ไว้อย่างเงี้ยนะครับ
อือฮึ
ครับ
แล้วเมื่อเกิดเหตุการณ์ที่บอกไปไฟดับเอ้ยไม่ใช่ขอโทษไฟดับไม่ได้นะต้องซอฟต์แวร์ hang อย่างเดียวนะ
ครับ
ครับ
ครับซอฟต์แวร์ hang ปุ๊บพอเราเปิด SolidWorks ขึ้นมาใหม่ปุ๊บมันจะมี pop-up ขึ้นมาเลยครับ Recovery มาว่าล่าสุดเวอร์ชันล่าสุดที่ทำไว้เนี่ยอยู่ตรงนี้
ครับ
นะครับมันไม่ได้ล่าสุดณขณะที่หลุดต้องบอกแบบนี้นะครับล่าสุดของหนึ่งนาทีที่เรา save ไว้
ครับผม
ใช่
สมมติเราทำไปหนึ่งนาทีภายในหนึ่งนาทีเนี่ยมันจะอัปเดตให้ยกตัวอย่างเช่นในหนึ่งนาทีนี้เราทำงานเพิ่มไปอีกห้า feature แล้วแต่บังเอิญมันยังไม่ถึงหนึ่งนาทีที่มันจะ save หน่อยฮะแล้วมันเกิดหลุดขึ้นมาก่อน
อือฮึ อือฮึ
ครับ
มันจะถอยกลับไปที่ก่อนหน้าห้า feature นั้นขึ้นมา
ครับ
แบบนี้นะครับอันนี้คือ
ใช่ใช่
option ตัวนี้อธิบายเสริมให้นะครับส่วนตัว backup ข้างล่างของตัว Auto Recover เนี่ยนะครับตัว backup จะทำงานแตกต่างกันลอง backup คือเขาจะ save มาเก็บไว้ในโฟลเดอร์ที่เราตั้งเอาไว้
ครับผม
เหมือนสำรองไว้เหมือน
ครับผม
duplicate มาอีกชุดหนึ่งเลย
อือฮึ
นะครับอันนี้คือ ปิดเครื่องไฟดับก็ยังอยู่
ใช่
อือฮึ
นะครับแต่เวอร์ชั่นจะ lag กว่า ต้นฉบับที่เราแก้ไปหรือเปล่านั้นก็ขึ้นอยู่กับว่าเวลาที่เราตั้งไว้
อืม
เหมือนกันลักษณะกันแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้น
ครับผม
จริงๆอยากให้ แนะนำว่าให้ตั้งเอาไว้ครับ
อือฮึ
แต่อาจจะปรับ ห้านาทีหรืออะไรอันนี้ขึ้นอยู่กับเราแต่ถ้ายิ่งตั้งเยอะมันยิ่งถี่มันยิ่ง save บ่อยมันก็อาจจะมีการช้าบ้างนิดหน่อยอะไรแบบนี้นะครับแต่ว่าเพื่อความปลอดภัยครับในชีวิตและทรัพย์สิน
ใช่ <chuckles>
ควรจะทำไว้
จะได้ไม่ต้องมานั่งเขียนกันใหม่ เสี
ถูกครับ
ครับ
ยเวลา
อย่างน้อยมันมีไม่ในล่าสุดก็ยังดีกว่าที่แบบต้องมานั่งงมใหม่หมดเลย
อืม
นะครับแล้วก็ หลายๆท่านทำงาน จนไป สี่ห้า ชั่วโมงแล้วไม่ได้ save เลยแล้วพอหลุดขึ้นมา ก็ไม่ไหวอีกนะครับทำควรจะ
ครับทำใหม่
save ไปเรื่อยๆนะครับทำงานกับกับพวกโปรแกรมพวกนี้อย่าไปไว้ใจมัน
ครับผม
ครับ
นะครับ โอเคอันนี้ก็ค่อนข้างมีประโยชน์สำหรับ option ตัวนี้นะครับให้เพื่อนๆเราได้เอาไปลองใช้กันดู
ใช่ๆ ครับ
นะครับ